เบิ่งคือหน้าที่เขียนว่าหน้าที่เขียนว่าเฮ็ดลายขวางอันนั่น เฮ็ดลายขวางนำ อืมเฮ็ดลายขวางลงมือ สวัสดีค่ะพี่น้องทั่วโลกทั่วไทย ชาว YouTube ทุกคนเด้อพี่น้อง อันที่สิหันมาให้เบิ่งอันนี่ อ๋อ บ่ขึ้นฝนฟ้าเลย สิขึ้นก็บ่ขึ้นว่าสิเฮ็ดอันนั้นนะว่าสิเฮ็ดฝนเฮ็ดฟ้าบ่แม่นตัวนี้ ว่าสิเฮ็ดอันฝนนั่น โอ้ว่าสิเฮ็ดอันฟองอากาศบ่แม่นตัวนี้เฮ็ดบ่ได้ซั้นตัวนี้ ว่าสิเฮ็ดฟองอากาศแหมโอ้ย ว่าสิเฮ็ดฟองอากาศเลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำ มันขึ้นลายขวางลองเบิ่งกันเลย <coughs> ลายขวางลองเบิ่งพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดฟองอากาศคือบ่เห็นฟองอากาศขึ้นเนาะคือเฮ็ดลายขวางอย่างดี ฟองอากาศคือบ่ขึ้นเนาะนี่ ฟองอากาศบ่ขึ้นเลยพี่น้องเลย ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้อง <coughs> ตั้งลายนี่ว่าสิเฮ็ดฟองอากาศคือหน้าติดเขียนนะบ่เฮ็ดคือเฮ็ดบ่ได้ซุเที่ยคือเฮ็ดได้ ฟองอากาศคือบ่มีเนาะ ขนาดขึ้นลายขวางอยู่ฟองอากาศยังบ่มีเลย ลายขวางก็ขึ้นได้อยู่คือยังฟองอากาศบ่ฟอดฟอดแฟดๆเนาะ เดี๋ยวมาทางไหนเนาะฟองอากาศนี่เนาะ ของหน้าติดเขียนเราเฮ็ดเราคือมีฟองอากาศอยู่ซั่นของเจ้าของคือบ่มีฟองอากาศ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อ ว่าสิเฮ็ดเอาฟองอากาศขึ้นฟอดฟอดบ่มีฟองอากาศซ้ำฟังทางคุณปิดเสียงไว้มันดังแรง ฟองอากาศบ่ขึ้นเลยพี่น้องนะ ว่าสิเฮ็ดฟองอากาศคือหน้าที่เทียนเฮ็ดบ่ได้เลยของหน้าที่เทียนยังเฮ็ดได้ของเจ้าของเฮ็ดบ่ได้เลย ทำไม่ได้ไม่รู้จะทำอย่างไร โอ้ขึ้นมาได้สี่อันนี้ตัวนี้ สิฟองอากาศเฮ็ดบ่ได้เลย ทำฟองอากาศไม่ได้เลย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหลายๆขั้นหลัง ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องตามพุ่นสองล้านดวงใจ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจโอ้ยคัน เกาปันลิงนะพี่น้องไอ้ก็